น้ำตาลรอแม่ตรงนี้ก่อนนะลูก
ค่ะแม่
น้ำตาลฟังพ่อนะอย่าไปกับแม่เด็ดขาด
ค่ะพ่อ
โอ๊ย พี่คะออกรถเดี๋ยวนี้เลยนะคะขอไวๆเลยค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวค่ะ ฉันขอไปด้วยค่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย
คุณแนท
คุณซีคะทำไมถึงไม่ให้เด็กหญิงน้ำตาลไปโรงเรียนคะนี่จะเดือนกว่าแล้วนะคะจะหมดสิทธิ์สอบเอาค่ะ
โอ๊ยครูมาหาฉันเพราะเรื่องแค่นี้เหรอคะฉันมีเรื่องสำคัญกว่านี้ไม่มีเวลาคุยครูลงไปได้แล้ว
ไม่ไปค่ะแล้วอนาคตของชาติเนี่ยไม่สำคัญตรงไหนเหรอคะ
ครูไม่ลงใช่ไหมคะ ครูลงเอง
คุณซีคุณซีจะไปไหนคะคุณซี
ซี น้ำตาล น้ำตาล
นี่พ่อของน้องน้ำตาลนี่คะ
คุณแนทครับคุณแนทเห็นซีกับน้ำตาลไหมครับ คือซีพาน้ำตาลหนีไปไหนก็ไม่รู้อะครับแถมยังกักขังน้ำตาลอีกนะครับไม่ยอมให้น้ำตาลไปโรงเรียนน่ะคุณแนทครับคุณแนทต้องช่วยน้ำตาลนะครับ
ถึงว่าน้องน้ำตาลไม่ไปโรงเรียนเลยค่ะเมื่อกี้อ่ะฉันเห็นคุณซีถือกระเป๋าไปทางโน้นค่ะ แต่ไม่มีน้องน้ำตาลนะคะ
คุณแนทครับคุณแนทต้องช่วยผมตามหาเมียนะครับไม่งั้นน้ำตาลเนี่ยไม่มีโอกาสได้เรียนแน่ๆเลยอะครับ
ได้ค่ะฉันจะช่วยคุณเอง
ถอดเสื้อเร็ว
อะไรเนี่ยคุณอะไรของคุณเนี่ยเอ้ยคุณเฮ้ยหยุด อะไรเนี่ยคุณ
ตอนนี้คุมด้วยครับ ทีนี้สามีคุณก็จำคุณไม่ได้แล้วครับ
คุณรู้ได้ไงอะ
ก็ผมเห็นสามีคุณกำลังตามคุณอยู่นี่ครับรีบหนีไปเร็วครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวครับ คือถ้าคุณเอากระเป๋าใบนี้ไปอ่ะผมว่าสามีคุณจำคุณได้แน่นอนครับ เอางี้ไหมครับงั้นเดี๋ยวผมถือกระเป๋าใบนี้ไปให้คุณแล้วเราไปเจอกันที่หน้าหมู่บ้าน
ค่ะฉันฝากด้วยนะคะ เฮ้ยเชือกอะไรวะเนี่ย
จะหนีไปไหนอะซี คิดว่าจะหนีฉันรอดอะซีฮะ
โอ๊ย พี่กันหาเจอได้ยังไงอะ นี่คุณ
คุณถูกจับแล้วครับ
ถูกจับ ข้อหาอะไรคะ
ก็ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวลูกไงล่ะคะแถมยังบังคับลูกแบบนี้เป็นการทำร้ายจิตใจของเด็กผิดกฎหมายมาตรา310ค่ะ
เดี๋ยวนะคุณนัทฉันคือว่า
ไม่จริงนะคะแม่ไม่เคยทำร้ายหนูเลย คนที่เราต้องหนีคือพ่อต่างหากค่ะ
หุบปากเลยนะจะแหกปากให้แม่มาได้ยินแล้วไงมานี่
พ่อไปหนูหนูเจ็บ
หุบปากเลยนะแม่แกเนี่ยจะหย่ากับฉันแล้วจะเอาแกไปเลี้ยงดูฉันไม่ยอมหรอกมานี่
แม่หนูจะอยู่กับแม่พ่อเอาแต่เมาและตีหนูด้วย
ปากดีนะไหม
น้ำตาลลูก นี่เข้ามาในนี้ น้ำตาลแม่จะพาหนูออกจากขุมนรกนี้เองนะเดี๋ยวแม่จะปกป้องหนูเองนะลูกนั่งลง น้ำตาลมาหาแม่ลูกออกมา
หืมนี่แกหลอกฉันเหรอฮะคุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะปล่อยนะเว้ย
คุณตำรวจเอามันไปนอนคุกยาวๆเลยค่ะ
อย่าปล่อยให้คนชั่วติดคุกชั่วคราว และออกมาทำร้ายคนอื่นอีกนะคะไม่งั้นคนธรรมดาอย่างพวกเรา ก็คงใช้ชีวิตแบบไม่ปลอดภัย
ได้ครับ
อีตีอีน้ำตาล ปล่อยปล่อยเว้ย
คุณซีคะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจคุณผิด ส่วนเรื่องการเรียนของเด็กหญิงน้ำตาลเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเดี๋ยวครูจะจัดการให้เองค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแนท
ขอบคุณค่ะคุณแนท
น้ำตาลลูก เราหลุดพ้นจากขุมนรกแล้วนะ แม่จะปกป้องหนูเอง